สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเกม Line Ranger นะครับ ก็ผมกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะนะครับ พอดีมีเสียงเรียกร้องกันเข้ามา น่าจะ เยอะพอสมควรแต่ไม่ถึงกับเยอะมากนะครับ ว่าอยากให้ผม cast Line Ranger บ่อยๆนะครับอ่ะก็ตามคำขอเลยแล้วกันเนาะนะครับ ก็ที่จริงอ่ะเกมแนวเนี้ยผมจะเป็นคนเล่นไม่ค่อยเก่งนะเกมแนว RPG เนี่ยนะครับ ก็ผมอาจจะเล่นไม่ค่อยเก่ง แต่ก็พยายามเล่นให้เต็มที่แล้วกันนะครับ วันนี้ผมจะมาลุย stage หลักกันต่อเลยนะครับ ที่จริง stage หลักเนี่ยผมค้างไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะ ผมเล่นถึงด่านไหนนะครับอ้าวค้าง เดี๋ยว เกมค้างครับ อ้าวไม่ได้ค้างมันโหลดนาน เนี่ยครับ ผมถึงด่าน238แล้ว เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันต่อเลยแล้วกันเนาะนะครับ เดี๋ยวผมขอดูตรวจเรนเจอร์อะไรสักเล็กน้อยนะครับ อ่ะกลับก่อน น่าจะเป็นที่เครื่องผมอะนะครับ ไม่น่าเป็นที่เน็ตอะมันอาจจะมีแบบช้าอะไรบ้างก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ อ่ะนี่นะครับ ก็ผมก็ใช้เรนเจอร์ชุดเดิมส่วนชุด B เนี่ยผมเปลี่ยนเล็กน้อยนะ ผมเปลี่ยนเป็นตัวเนี้ยนะครับ ตัวเจมนักท่องเวลานะครับ แต่ที่จริงพลังโจมตีมันแค่ 7,000 กว่า มันน้อยอ่ะ แต่เลือดมัน 300,000 กว่าก็เยอะอยู่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยเนาะ ไม่เสียเวลานะครับ ลุย stage หลักกันสัก2ด่านแล้วกันเนาะนะครับ อ่ะ ด่าน238นะครับ เอาคนนี้ไปแล้วนะครับ หรือจะเอาคนนี้ไปดี เดี๋ยวผมขอไปดูรายชื่อเพื่อนก่อนนะ ว่าตัวเขาโหดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมต้องเก็บตัวโหดๆเอาไว้เล่นด่านบอสได้ไง เพราะว่าด่านบอสมันโหดนะครับ ด่านบอสมันจะโหด ขอไปดูรายชื่อเพื่อนก่อนว่ามีเรนเจอร์มีคนไหนที่แบบใช้เรนเจอร์โหดๆอ่ะนะครับ คนนี้โหดไหมเดี๋ยวดูก่อนดิ โอ้โหดอยู่นะ เนี่ยเรนเจอร์เขาโหดอยู่นะโหเนี่ยครับ พลังโจมตีแม่งโคตรเยอะอะ 200,000 กว่า โหถ้าเกิดผมมีตัวโหดๆอย่างนี้นะ คือแบบจะดีมากอะดูทีม B เขาดิ โอ้โห ทีม B แม่งก็โหดอะนึกดูดิ เนี่ยครับ คือของเขาอะมีแต่ตัวโหดๆไงนะครับ มีแต่ตัวโหดๆอ่ะพร้อมเนาะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยเอาคนนี้แล้วกันครับ เนี่ยคนที่ชื่อว่า S เนี่ย เพราะว่าผมต้องเก็บตัวเพื่อนโหดๆเอาไว้เล่นด่านบอสด้วยไง เพราะว่าด่านบอสมันจะยากนะครับ อ่ะลุยเลยครับ ก็ต้องเอาให้ผ่านอะนะครับก็ต้องเอาให้ผ่าน อ่ะลุยเลยครับด่าน238นี่เอาคนนี้เดี๋ยว อ่ะเปิดเสียงสักหน่อยแล้วนะครับที่จริงอ่ะผมลองทดสอบเปิดเสียงนะครับผมเปิดประมาณ 2-3 ขีดอะครับแต่พอผมลองไปฟังคลิป ที่ผมอัดเสร็จอะเสียงแม่งดังยังก็ผมเปิดสุดหลอดเลยอะนะครับเพราะฉะนั้นผมจะเปิดแค่ประมาณ 2-3 ขีดพอเนาะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงที่ผมพูดนะครับ อ่ะพร้อมนะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเลยครับ อ่ะสัก3ขีดแล้วกันพอ เพราะว่าถ้าเกิดปิดเสียงมันดูเงียบไปไงนะครับ อ่ะลุยเลยครับมาละ รู้สึกว่าตัวแร่เนี่ยมันผลิตช้ามากนะ แต่ผมก็พยายามจะอัปเกรดแบบให้มันไปเร็วขึ้นไงนะครับ อ๋อ เมื่อกี้เกมค้าง มีเพื่อนผมมาช่วย อ๋อ เกมกระตุก น่าจะเป็นเพราะอัดหน้าจอไปด้วยเล่นไปด้วยนี่แหละมันมีกระตุกอะไรมั่งไง เนี่ยครับมันมีค้างมีกระตุกอะไรบ้างเนี่ย อ่ะโจมตีไปเรื่อยก่อนที่เราจะพัดศัตรูนะครับ โอ้มีเพื่อนมาช่วย2คนละ ผมว่าพัดเลยดีไหม ผมว่ายังดีกว่าลองโจมตีไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวถ้าไม่ไหวก็เดี๋ยวพัดไปเลยแล้วกัน โอ้มีเพื่อนมาช่วย3คนแล้วครับ เนี่ยครับมีกระตุกค้างอะไรมั่งก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ อ่ะเรียกเพื่อนมาเลยแล้วนะครับ จะได้ผ่านเร็วๆ อ่ะแช่แข็งไปเลยแล้วนะครับ เย่ผ่านแล้วครับ อ่ะก็ผ่านไปอีก1 stage นะครับ รู้สึกด่านนี้ง่ายอยู่นะ เมื่อกี้ผมไม่จำเป็นต้อง เมื่อกี้ผมไม่ที่จริงอะผมไม่เรียกเพื่อนก็ได้นะแต่ผมไม่เสี่ยงดีกว่าผมเรียกเพื่อนมาดีกว่านะครับ level up ด้วย แล้วก็ได้สมบัติด้วยนะ ได้เรนเจอร์มานะครับ ก็ผ่านนะครับตอนนี้อยู่ด่าน239แล้ว รู้สึกว่าสมบัตินี่มันใส่ตรงไหนนะสมบัติเนี่ย เดี๋ยวผมดูก่อนนะ นี่ครับสมบัติอยู่นี่ โอ้โหผมยังไม่ได้เปิดสมบัติเลย เดี๋ยวผมขอเวลาเปิดนิดนึงนะ เสียเวลานิดนึงเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นอีกด่านหนึ่งนะครับเราจะเล่นสัก2ด่านละกันผมจะเล่นคลิปละ2ด่านนะครับ ที่จริงอ่ะไอตัวสมบัติเนี่ยผมยังเก็บไม่ครบ3ดาวนะเนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตนะที่จริงอ่ะเราต้องย้อนกลับไปเล่นด่านเก่าอ่ะ แต่มันระบบมันจะสุ่มไง มันจะสุ่มว่าเราจะดวงดีได้สมบัติไหมนะครับ ผมว่าแล้วว่าทำไม ตัวผมมันดูไม่ค่อยโหดผมลืมมาเปิดสมบัตินี่เองเพราะว่าผมเคยลบเกมไปทีไงถ้าเกิดเราลบเกมแล้วโหลดใหม่อ่ะ สมบัติมันจะถูกปิดไงเราก็ต้องเข้ามาเปิดนะครับ อ่ะเปิดไปเรื่อยๆครับ อ่ะน่าจะหมดแล้วเพราะว่าผมเล่นถึงด่านนี้ไง ด่านโรงงานกำจัดน้ำเสียผมยังไปไม่ถึงไงแต่ก็ใกล้จะผ่านแล้วแหละไอ้ด่านเนี้ย อ่ะลุยกันต่อเลยครับ อ่ะต่อไปด่าน239เนาะนะครับ คราวนี้เอาคนไหนไปดีเดี๋ยวขอไปดูรายชื่อเพื่อนแป๊บนึงนะ คือที่จริงอ่ะผมอยากจะเอาตัวโหดๆไปนะครับที่จริงผมอยากจะเก็บตัวโหดๆเอาไว้เล่นด่านบอสเนี่ยเพราะว่าใกล้จะถึงด่านบอสแล้วด้วยเนี่ย อ่ะดูรายชื่อเพื่อนก่อนครับอ่ะไปดูประกาศอีก ดูก่อนนะ คนนี้อ่ะดูก่อนดิ โอ้ เนี่ยครับเขามีแต่คือแบบในรายชื่อรายชื่อเพื่อนในไลน์ผมอ่ะมีแต่ตัวโหดๆอ่ะ แล้วพอมาดูพลังโจมตีอ่ะโอ้โหแม่งตั้ง200,000กว่าพลังโจมตีโคตรเยอะนะครับ ผมว่าเอาคนนี้แล้วนะครับ อ่ะลุยกันต่อเลยครับ ด่าน239นะครับ อ่ะคนนี้ไปเลยแล้วกัน พร้อมนะ อ่ะลุยเลยครับ ขนนกแม่งมันใช้เยอะเกินอ่ะใช้ตั้ง11อันอ่ะนึกดูดิ อ่ะมาแล้วครับ โอ้มันเริ่มมาเยอะแล้วครับ เดี๋ยวผมต้องพัดแล้วเนี่ยเพราะว่ามันเริ่มมาเยอะแล้ว โอ้โหตายเรียบเลยครับ เดี๋ยวให้มันใกล้ถึงฐานก่อนเดี๋ยวผมจะพัดละ อ่ะแร่ผมอัพตันละ อ่ะพัดดีกว่าครับไม่ไหวละเดี๋ยวก็แช่แข็งนะครับเดี๋ยวเรียกเพื่อนมา อ่ะแช่แข็งไว้ครับ แล้วก็เรียกเพื่อนมา โอ้ ป้อมมันพังง่ายวะด่านเนี้ย นะครับ ได้เรนเจอร์นะครับเอาไว้อัพ <coughs> เอาไว้อัพตัวละครเรนเจอร์นะครับ เอาละครับด่าน240เอาอีกสักด่านดีไหม อ่ะอีกสักด่านแล้วนะครับด่านบอส ด่านบอสนี่ด่านโตโหดเลยครับ ประเด็นคือผมจะเอาเพื่อนคนไหนไปดี เดี๋ยวผมขอไปดูรายชื่อเพื่อนก่อนนะว่าตัวเขาโหดไหมเดี๋ยวผมจะได้เอาไป เดี๋ยวปิดเสียงก่อน อ่ะ ผมว่าเอาเพื่อนคนนี้ดีกว่านะ เนี่ยตัวเขาโหดดีเนี่ยผมว่าเอาคนนี้ดีกว่าวะ ดูทีม B เขาดิ เนี่ยผมว่าเอา คนนี้ดีกว่าครับคนเนี้ยเขาตัวเขาโหดดีอะ อ่ะ ลุยด่านบอสอีกสักด่านนึงนะครับจะได้ผ่านไปด่านต่อไปด่านต่อไปนี่เป็นด่านโรงงานกำจัดน้ำเสียนะครับชื่อด่าน เนี่ยครับตอนนี้ผมอยู่ด่านเมืองใต้น้ำนะครับ เอาแล้วทำไมมันซูมออกเนี่ย อ่ะ ไป อีกสักด่านหนึ่งนะครับสู้ตายครับด่านบอส ด่านบอสแล้วด้วยอ่ะลุยเลยครับ อ่ะอีกสักด่าน รู้สึกว่าด่านบอสมันจะไกลด้วยนะ นี่ครับบอสมาแล้ว ดูซิว่าบอสมันจะตายยากไหมคราวนี้ โอ้ยกระตุกกระตุก โอ้โหบอสแม่งมา2ตัวเลยครับ โอ้โหแล้วแร่มันผลิตช้ามากอ่ะผมจำได้ว่ามันเคยผลิตเร็วกว่านี้นะ นี่ช้ามากเลยอ่ะ โอ้โหชิบหายแล้วครับ อ่ะแร่ผมอัพตันแล้ว ชาร์จดีกว่าครับ แล้วก็ แช่แข็งไว้ครับ แล้วก็เรียกเพื่อน โอ้รู้สึกบอสแม่งตายเร็วครับ โอ้โหผ่านครับ ผ่านแบบงงๆครับ โหอะไรจะง่ายขนาดนั้น อ่ะผ่านไปแล้วนะครับด่านบอสตอนนี้ด่านต่อไปผมก็เข้าสู่ด่านโรงกำจัดน้ำเสียละ level up ด้วย ได้เรนเจอร์นะครับที่จริงอยากได้ตังค์มากกว่านะอยากได้ตังค์มากกว่า เข้าสู่ด่านโรงกำจัดน้ำเสียแล้วนะครับสำหรับผม เดี๋ยวขอดูเนื้อเรื่องดิ ขออ่านเนื้อเรื่องก่อนเนาะ ขอโทษนะที่นี่ไม่มีร่องรอยอะไรเลยเราต้องการพวกเธอเพื่อช่วยเจ้าหญิงของเรากลับมาจาก ไพมอนขอร้องละช่วยพวกเราอีกสักครั้งนะ นี่เป็นเนื้อเรื่องของด่านนี้นะครับ อ่ะก็ cast ไว้เท่านี้กันเนาะเดี๋ยวด่านหน้าเดี๋ยวผมจะมาลุยด่านโรงกำจัดน้ำเสียต่อนะครับก็สำหรับ ใครที่อยากให้ผม cast ต่อเนี่ยก็ คอมเมนต์ไว้ได้นะหรือกดไลค์ก็ได้ที่จริงใครที่ขี้เกียจคอมเมนต์ก็ กดไลค์ก็พอแหละนะครับเพราะว่าแค่กดไลค์เนี่ยผมก็จะมีกำลังใจ ทำคลิปต่อไปแล้วก็ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ให้ผมเนี่ยอยากจะให้ช่วยกด Subscribe ผมหน่อยละกันเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเพื่อที่จะยอด sub เนี่ยมันจะได้เยอะขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะนะครับเพราะว่าความใฝ่ฝันของผมคืออย่าให้เกินแสน sub อ่ะนะครับเพราะว่าแสน sub เนี่ยมันจะได้โล่รางวัล YouTube นะครับเพราะว่าเป็นความใฝ่ฝันของผมนะคือ ที่อยากได้โล่รางวัล YouTube อ่ะนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะสนับสนุนผมเนี่ยก็แค่กด Subscribe ให้แค่เนี้ยผมก็พอใจแล้วนะครับอ่ะก็ไว้เท่านี้กันนะครับเดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาต่อใน stage ต่อไปแล้วกันนะครับก็ไว้เท่านี้กันนะครับสวัสดีครับ